สวัสดีเพื่อนๆชาว Jump Assemble นะฮะในคลิปนี้เราจะไม่ได้เล่นเนาะแต่ว่าจะมาแนะนำแต่ละเมนูนั่นเองเรียกง่ายๆว่าหากเพื่อนๆอยากมีตัวละครครบก็สามารถทำตามนี้ได้เลยแต่ว่าหากผมตกหล่นตรงไหนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยอันนี้ขอย้ำก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะบอกเท่าที่ผมนึกออกและที่มองว่าเอ้ยมันจำเป็นอ่ะอันนี้ได้แน่นอนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาขอเริ่มเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับอันดับแรกเนาะมาที่ซ้ายบนสุดหรือเรียกว่าโปรไฟล์ของเราเนาะหลังจากกดเข้ามานะครับมันจะมีในส่วนของ ตรงนี้ฮะเนี่ยไอ้กดเพชรเนี่ยตรงนี้เห็นปะเนี่ยแล้วเราจะได้ตรงนี้ครับอันนี้คืออัพตามเลเวลเนาะเลเวลแค่ไหนก็คือได้ตามนั้นอันนี้ไม่ต้องซีเรียสมากเล่นไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็ได้เคลียร์นะเคลียร์นะโอเคอันดับต่อมานะครับในรูปของโกคูเห็นป่ะณตอนนี้ถ้าแตะเข้าไปนะครับมันจะมีในส่วนของใบซึ่งใบนี้มันจะมาจาก quest หรือกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับโดยนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือเก็บ quest และเดี๋ยวเราจะได้ใบนี้มาเอง login รายวัน quest ค่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของถ้าเราเก็บถึงระดับหนึ่งมันก็จะให้ตัวละครมาด้วยเช่นอย่างตัวเนซึโกะเนี่ยจริงๆอ่ะตอนแรกมันอยู่ที่ 2,900 ว่ะแต่ว่ามันลด 50% ก็เหลือสักประมาณ ตอนแรก 6,000 นะครับแต่เหลือประมาณสัก 3,000 นั่นแหละ เบ็ดเสร็จประมาณนี้ถ้าเก็บถึงก็จะเปิดตัวละครได้เลยซึ่งแน่นอนครับว่าเพื่อนๆสามารถเปิดได้ยังแบบเห็นป่ะ หลายตัวนะครับทุกตัวละครที่แบบ เฮ้ยมันอยู่ในนี้หมดเลยซะส่วนใหญ่นะแต่มันจะไม่ใช่ทั้งหมด ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะย้ำแค่ส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ทั้งหมดซึ่งมันจะมีตัวละครแยกอีกหนึ่งทีเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ โดยเราไปสุดนี่ก่อนพอสุดเนี่ยเราจะได้เห็นก่อนว่าอ๋อมันจะมีตัวละครนี้นะจะมีตัวละครนู้นนะอย่างเช่นตัวละครมินาโตะถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกเหมือนเกมไม่มีนะถ้าจำไม่ผิดไม่มีนะอยู่ดีมันก็มาเพราะว่าตัวละครมันเพิ่งเข้านั่นเองนะครับอย่างตัวละครกร แน่นอนครับว่าเดี๋ยวมันจะมีตู้สุ่มเช่นยกตัวอย่างในตู้สุ่มนะครับเป็นรูปดาวเนาะข้างๆตู้เงินนะครับตรงนี้ตรงนี้นะแตะเข้าไปครับมันจะเป็นตู้สุ่มแบบนี้หมายความว่าหากเพื่อนๆสุ่มได้แล้ว1ตัวคำแนะนำหยุด อันนี้คือคำแนะนำนะสุ่มได้ปุ๊บหยุดทันทีอย่าสุ่มต่อนะครับจริงๆสุ่มต่อจะได้อะไรนะเพราะว่าเราสามารถไปปลดเอฟเฟกต์หรือว่านู่นนี่นั่นได้ยกตัวอย่างเช่นตัวยูจิเนี่ยมันจะมีตรงนี้เห็นป่ะ achievement นะครับพอเข้ามาเนี่ย เราไม่สิ นี่อันล่างนี่อันล่างนี่แล้วมันจะมีคำว่า give นะครับ หลังจากที่เราส่งไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยมันจะส่งหัวใจนู่นนี่นั่นอะไรครับเลเวลมันจะ
俺よりバカって意外といるよな。
up พอ up แล้วคุณจะได้ปลดล็อกตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม ล็อกปลดเสียงล็อกไฟล์ movement เอฟเฟกต์หมัดทุกอย่างครับมันจะปลดล็อกที่ตรงนี้
俺よりバカって意外といるよな。
ทั้งหมด เอาให้เคลียร์ก่อนนะเนี่ยสามารถปลดล็อกได้เนาะแล้วถ้าถึงเลเวล10ก็จะได้ ตัวละครนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทุกตัวสามารถทำได้
これ食ったら
เหมือนกันนะครับผม
すぐに修行だってよ。
แต่ว่าจริงๆต้องมีตัวละครก่อนไม่งั้นมันไม่ได้เนาะแล้วทีเนี้ยเมื่อกี้ที่ผมเลื่อนให้ดูอ่ะเพื่อนๆเห็นแล้วใช่ป่ะว่าบางตัวในนั้นไม่มีย้ำก่อนบางตัวไม่มีเช่นนารูโตะ โอเคป่ะนารูโตะร่างนี้เอ้ยไม่มีว่ะ
俺の忍道は
หรือ
エロ
ลูฟี่ร่าง2ปี
ヒーローは大好きだけど、
ก็ไม่มีนะครับ
なるのは嫌だ。
หรือตัวละคร โกคูก็ไม่มี
よろしくな。
โอเคไหมหรือ ครบแล้วเปล่าวะครบแล้วครบแล้วอย่างตัวละครกรอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับตอนแรกไม่มีนะตัวเพิ่งมานะครับเพิ่งเข้าเลยนะครับเป็น
俺はゴン、よろしく。
fighter นั่นเองเอาล่ะทีนี้หลังจากที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจเนาะหมายความว่าหลังจากนี้ถ้ามีสมมุตินะตู้ยูจิเราสุ่มได้คือจบไปแล้วหลังจากนั้นแนะนำให้เก็บเพชรไปเลยเนาะอย่าไปสุ่มเปิดต่อนะครับไม่งั้นแบบคือทำไมก่อนเหตุผลเพราะว่าไอ้ตัวละครพวกนี้มันมี drop rate เห็นไหมมันมี rate ของตัวละครตัวนี้จะเยอะกว่าตามปกติและตัวละครเห็นไหมยูจิ 0.25 แต่โกคูลูฟี่นารูโตะคือ3ตัวเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไป 0.0 แต่ทีนี้อนาคตมันมีนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวละครโกคูมาอยู่ในตู้แบบนี้ ลูฟี่และนารูโตะแน่นอนจะมาอยู่ในตู้แบบนี้ทุกตัวนะครับพอเป็น rate เมื่อไหร่แนะนำให้สุ่มตอนนั้นและประเด็นก็คืออันดับต่อมาเนี่ยไอตัวละครเมื่อกี้ที่อธิบายอาจจะออกในตู้แบบนั้นด้วยแต่คำแนะนำคือเราควรสุ่มในตู้ที่มันมี rate ดีที่สุดก่อนให้มันออกถ้าไม่มีค่อยว่ากันอันดับต่อมาเราจะได้ในส่วนของของต่างๆที่ผมส่งกิฟต์ให้ดูเมื่อกี้ครับซึ่งเอาไปอัพตัวละครให้ครบเวล10ซะ แค่นั้นเองก็ถ้าตัวนี้ครบกับตัวอื่นต่อตัวอื่นต่อเรื่อยๆเป็นประมาณนี้นะครับแล้วอันดับต่อมาเราจะบอกต่อว่าแล้วไอเศษพวกนี้เราจะหาได้จากไหนเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมา อธิบายต่อแล้วนะครับโดยนะครับเราจะมาในส่วนของหน้ากิจกรรมตรงนี้ซึ่งมันจะมี
このおせんべい。
quest season เก็บให้ครบ quest แบบนี้รายสัปดาห์เก็บให้ครบทั้งหมดมันจะมีอยู่8สัปดาห์นะตัวเกมน่าจะเป็น season นะแบบครบ3เดือนรี1ทีน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ quest รายสัปดาห์ก็พยายามเป็นไปได้เก็บให้ครบเป็นไปได้คือเก็บให้ครบนะครับแล้วเราจะได้ season pass เนาะแต่ส่วน pass ตรงนี้เห็นป่ะมันจะได้ตรงนี้จะได้ตรงนี้อะไรอย่างนั้นนะครับดังนั้นหมายความว่าหากมีเพื่อนๆถามว่าเอ้ยอย่างเงี้ย pass ควรเติมหรือเปล่าผมก็จะตอบว่าเติมไม่เติมก็ได้อยู่ที่รีบหรือไม่รีบคำว่ารีบอยากได้ตัวละครครบอย่างเงี้ยไวๆอ่ะก็เติมได้ถ้าอยากได้ไวเติมได้นะเราไม่ได้มีปัญหากันนะครับแต่ว่าถ้าไม่รีบเรื่อยๆแบบผมอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องซีเรียสเพราะถึงแม้ว่ารีบให้ตายสุดท้ายมันก็จะมาตายรังที่ quest อยู่ดีเพราะ quest มันตันพอ
このおせんべいを。
quest ตันอย่างเงี้ย วันหนึ่งก็ไม่ได้ละ มันหมดแล้วไง คือทุกวันเนี่ยมันจะให้เราทำแค่สั่ง quest นี่เว้ยทำเสร็จ pass มันจะเด้งเรื่อยๆเห็นนะพอเด้งเรื่อยๆก็เก็บเนี่ยอย่างเงี้ยก็เด้งเรื่อยๆก็เก็บเอาทุกวันเกมเน้นให้เรา ลงเล่นทุกวัน เป็นประมาณนี้นะครับอันดับต่อมามาที่รูปปฏิทินข้างๆรูป J ข้างๆรูป J พอกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอีกแล้วซึ่งมันจะมีแบบเป็นรายวันเนาะ1วันปลดล็อก1 2 3 4 5 6 7ซึ่งตอนนี้เกมเปิดมาละ7วัน ทีนี้หากเพื่อนๆทำ quest ครบตามนี้ก็จะได้ของสูงสุดก็จะเป็นประมาณนี้แบบได้ตัวละครได้เพชรได้อะไรเงี้ยอย่างตัวทันจิโร่ เมื่อกี้เห็นปะ คือไอ้หน้าแรกมันมีนะครับไอ้หน้าแบบถัดเรื่อยๆมันมีแต่ว่าถ้าเราเก็บครบตรงนี้มันก็จะมาดังนั้นหมายความว่าหลังตัวทันจิโร่ไปแน่นอนครับตัวอื่นก็จะมาแทน แน่นอนนะครับซึ่งมันอาจจะแบบอยู่ตัวท้ายๆเลยแต่กิจมาก่อนก็ทำกิจได้ปุ๊บเราก็จะได้ตัวละครนั้นแทนเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเก็บเศษได้ตัวนั้นอีกแล้วเพราะมันได้ไปแล้วไงจากตรงเนี้ยมันได้ไปแล้วนะครับที่เหลือก็เก็บให้ครบแต่คำแนะนำเนี่ยพยายามเอาเพชรเป็นหลัก quest ไหนก็ได้ที่มันได้ในส่วนของเนี่ยเพชรเนี่ยคำแนะนำคือเก็บให้ครบเอาเท่าที่ไหวนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเห็นไหมเล่นครบ30เกมโอ้มึงบ้าแล้วก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะครับเนี่ย up star เนี่ยอะไรเงี้ยนะเก็บไปครับก็พยายามเก็บให้ครบก็แล้วกันอันนี้คือเรียกว่าพยายามนะครับโดยตามปกติตัวเกมมันจะให้เราเล่นวันละโดยเฉลี่ย 4-5 เกม อันเนี้ยที่เกมออกแบบมานะ 4-5 เกมต่อวันก็คือประมาณสัก1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงต่อวันนะครับถ้าเล่นได้ประมาณนี้นะครับ 4-5 เกมต่อวันนะคุณจะเก็บกิจกรรมได้ครบเลยยกเว้นบางอย่างยกเว้นแค่บางอย่างเท่านั้นอาจจะแบบเนี่ยไปจอยขับซะไปอยู่ในกิลซะหรือว่าเก็บนู่นนี่นั่นอ่ะแต่ส่วนใหญ่นี่แหละครบส่วนใหญ่ครบอยู่ละหรือให้ไปลงด่านดราก้อนบอลประมาณนั้น อันดับต่อมานะครับอันเนี้ยเมื่อกี้คือทันจิโร่ รอบเนี้ยแม่งมาเป็นตัวละครยูจิ เฉยเลยอย่างที่ผมบอกครับว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบ quest สลับมาเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยเห็นป่ะสุดท้ายก็จะได้เป็นเพชรเช่นเดียวกัน จะเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยครับพยายาม เล่นให้ได้ 4-5 เกมทุกวันและคุณจะได้ครบอันนี้ถือว่าผมสรุปให้แล้วนะและอันนี้คือกิจกรรมที่มันจะมาเรื่อยๆเนาะวันเด็ก ครบ7วันจะได้เพชรตรงนี้ก็ไม่ต้องแคร์เนาะ login ได้ทุกวันอยู่แล้วตัวละครลูฟี่ก็คือเกมเปิดใหม่มือใหม่เข้ามา login ก็ได้ครบทุกคนอยู่แล้วแต่ไม่ได้ตัวนะได้ของนะครับแล้วก็ quest ของยูจิอีกอันนึงเนาะซึ่งถ้าเก็บครบเนี่ยเราจะได้ในส่วนของของตรงนี้ quest มีบอกอยู่แล้วเหมือนที่บอกเกมมันออกแบบมาให้เราเล่น 4-5 เกมต่อวันทีนี้เราสามารถแลกของได้แน่นอนครับเพชร เอาเพชรมาก่อนจากนั้นก็ไปแลกเป็นตัว J ซึ่งเดี๋ยวตัว J เนี่ยมันจะมี เป็น coin เอาไว้ของเป็นแลกในร้านเดี๋ยวเราค่อยทยอยนะครับเห็นปะ เป็นของตามนี้เป็นของตามนี้เลยแล้วก็มินาโตะนั่นเองนะครับอันนี้เรียกง่ายๆว่ากิจกรรมเพิ่งมาก็เลยทำคลิปนี้มาบอกนะครับเป็นยังไงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองดูครับโดยเกมแม่งบอกไว้แล้วเอ้ยเติมสิวะเฮ้ยเติมนิดนึง30 บาทนะครับเติม30 บาทเนาะอันนี้คืออย่างแรกเนี่ยแล้วก็แตะตรงนั้นน่ะไม่ต้องสนใจก็ได้ที่เราสนเนี่ยคือตรงนี้ครับ เล่นครบ15เกมคุณจะได้ตัวละครมินาโตะ ชัดเจนนะครับเนี่ยคุณจะได้ตัวละครเลยเว้ย ทั้งที่เราแบบไม่ต้องเติมเงินเลยก็ได้เกมมันออกแบบมาแบบนี้ นะครับก็เล่นให้ครบ15เกมอ่ะเพราะว่าวันนี้ผมเล่นไปละ3เกมก็นับ3ครบปุ๊บได้ปั๊บแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะพากลับมานิดหน่อยนะครับสำหรับหน้าอันนี้เหมือนเดิมเนาะแล้วทีนี้เราลองไปขวาสุดครับ มินาโตะอยู่นี่จ้าสมมุติถ้าได้แล้วมันก็จะหายไป เคลียร์นะและถ้ามีตัวใหม่มามันก็จะเพิ่มให้เราทันที หรือ unlock ก็ได้เดี๋ยวมีเพื่อนๆถามเฮ้ย ไปเอาการ์ดนี้มาจากไหนวะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเริ่มชี้ให้แล้วกันนะอย่างแรกไปที่กิจกรรมอันเมื่อกี้อีกหนึ่งทีแล้วทีเนี้ยมันจะมีให้แลกครับซึ่งถ้าจำไม่ผิดผมแลกได้จากตัวละคร ยูจิ เปล่าวะถ้าจำไม่ผิดนะมันมีอยู่เดี๋ยวนะเนี่ย อ้าวไปไหนแล้ววะขออภัยลืม <laughs> ลืมGM มีแจกด้วยGM ก็มีแจกนะครับหรือว่าเราจะมา unlock ที่ ตรงเนี้ยก็ได้ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมีอยู่2ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ใบมันจะเป็นประมาณนี้ครับเฮ้ยแต่ผมว่าจำได้ผมไปเอามานะได้ เหมือนได้จากการแลกอะครับเหมือนได้จากการแลกเนี่ยนะผมขอไปที่ร้านค้าแป๊บนึงจำไม่ได้จริงแลกมาตั้งแต่วันแรกๆเลยอะมันเป็นของที่สำคัญเนาะแต่ผมลืมบอกนะครับ อันเนี้ยเขาให้เติม60เพชรก็คือ30บาทนั่นแหละเราจะแลกตัวละครเลยแบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็เนี่ยจะมีตรงนี้เห็นป่ะใช้เงินแลกใช้เงินแลกนะครับซึ่งแนะนำว่าทุกวันจันทร์มันจะรีเห็นป่ะแลกได้สัปดาห์ละ100เพชรก็คือแลกไปเรื่อยๆส่วนตัวละครเหล่านี้ถ้าอยากเล่นเอาเงินมาแลกแล้วก็ไปเล่นชั่วคราวได้ถ้าอยากลองนะถ้าอยากลองส่วนเพชรตรงนี้ไม่แนะนำนะครับใช้ 10,000 แล้วได้20ห่วยมากอย่านะครับอันดับต่อมาเนี่ยจะมีโซนของ SP ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยครับเห็นปะบอกไปเมื่อกี้ไอ้ที่เป็นตัว J อ่ะ ถ้าเราแลกได้ครบแล้วหมายความว่ามันจะแลกได้เรื่อยๆถูกปะพอเรื่อยๆแล้วครบแล้วเนี่ยเราสามารถแลกตัวละครเหล่านี้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเปิดนะครับ เราจะได้เป็นตัวมาเลยเว้ยเห็นปะ แบบสายฟรีเลยนะ อันนี้แนวสายฟรีเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว skin นารูโตะนู่นนี่นั่นซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ใบนี้ได้ แต่ผมยังไม่เปิดนะเพราะว่ายังไม่มีตัว <laughs> ถ้ามีตัวเดี๋ยวจะแลก skin อีกหนึ่งที ซึ่งอันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดเกมน่าจะแจก1อันนะครับเกมแจกเนาะเนี่ยป่ะเป็น skin แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเป็นตั๋วเนี่ย skin coin เนี่ยเราก็สามารถแลกตัวละคร skin มินาโตะหรือโนบาระซาสึเกะ แล้วแต่สะดวกเลยอันนี้คือแล้วแต่สะดวกแล้วนะเห็นป่ะเนี่ยแล้วก็มีตรงนี้ที่เป็นตัว J เห็นไหมตัว J จะมี2อย่างมีสีม่วงกับสีนี้ซึ่งแน่นอนสีม่วงก็เอามาใช้ได้นะครับเป็นหัวใจต่อซีซั่น หัวใจเนี่ยเอาไปส่งกิฟต์ให้กับเพื่อน นั่นเองนะครับหรือจะเอามาแลกเป็นตรงนี้ก็ได้เป็นตั๋วเนาะเพราะว่าเพชรเกมนี้เก็บยากมาก ยากโคตรๆนะครับอ่ะถือว่าผมเอามาบอกให้ก็แล้วกันว่าสรุปคร่าวๆเป็นประมาณนี้ในสิ่งที่เราควรที่จะต้องทำและคุณจะได้ตัวละครครบเช่นอย่างยกตัวอย่างอ่ะอย่างตอนเนี้ยถ้าผมจะเอาตัวละครกรได้ไหมได้หรือมินาโตะก็ได้เลยทันทีแต่มินาโตะส่วนตัวผมไม่เอาเหตุผลเพราะย้ำไปกับที่เดิมเลยเว้ยทำไมใช่ไหมเราลองดูที่ปฏิทิน แล้วทีเนี้ยมันจะมีในส่วนของมินาโตะอย่างที่บอก ครบ15เกมเพื่อนๆได้แล้ว ดังนั้นไม่ต้องแลก <laughs> มันไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเลยดังนั้นเราควรที่จะแลกสำหรับตัวละครที่มันไม่มีให้แลกหรือตัวละครกรเอ้ยอันเนี้ยไม่มีเห็นปะเกมไม่มีแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันต้องแจกส่วนตัวเชื่อว่าแจก นะครับแต่ตอนเนี้ยมันไม่มีแจกเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีแจกเห็นปะดังนั้นถ้าอยากได้จัดกรมาเลยก็ได้โอเคปึ้ง unlock ได้เลยอันนี้ผมทำให้ดูเลยนะเห็นปะ ปึ้งได้ทันทีเลย แล้วก็จะอยู่หน้าแรกหลังจากนั้นเนี่ยมันเราก็แลกแล้วเราจะได้ก่อนแทนที่จะเอาตัวเนี้ยเราก็เอาตัวนั้นก่อนก็ได้อันนี้คือแค่บอกเป็นเนี่ยคร่าวๆนะครับบอกคร่าวๆนะแบบรัดเทิร์นอ่ะเพื่อให้ได้ก่อนนะครับหรือมันมีอีกหนึ่งใบก็คือใบแบบนี้ใบมันมี2แบบเห็นไหมก็ confirm แล้วก็จะสวิตช์มาอยู่หน้าแรกเลยเช่นเดียวกันที่เหลือเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะเอาเป็นตัวละครไหนทำไมผมถึงไม่เอาโยรุอิจิทำไมถึงไม่เอามินาโตะคือมินาโตะบอกละแต่ถึงไม่บอก ตัวมันก็มันที่ผมเล่นมานะมันไม่ได้แบบ เก่งเวอร์วังอะส่วนตัวผมว่าเนซึโกะดีกว่าผมเลยไม่ได้สนใจมันนะครับกรไม่เคยเล่นโยรุอิจิไม่เคยเล่นเลยตอบไม่ได้แต่เดี๋ยวค่อยแลกมาอีกหนึ่งทีก็สรุปเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็แล้วกันหวังว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครครบเนาะและถ้าเป็นไปได้ย้ำอีกหนึ่งทีถ้าสุ่มได้แล้วเช่นอย่างยูจิผมสุ่มได้ผมหยุดนะเป็นไปได้ก็ควรจะหยุดกันนะครับอย่าไปสุ่มเพิ่มเด้อ